นะครับ
สุดที่รักของผมครับ
นี่กราฟิกนะครับโอ้โห
ผมก็อุปโลกก็เป็นสุดที่รักของผม
โอ้ โหจังหวะนี้ครับไซมอนต้องเซฟครับตัดจากน้องเมย์มาดูประตูเกือบได้ประตูเลยครับ
ตัดจากเมย์มาเจอม่อนกันครับ
โอ้มอนต้องเซฟครับ
โอ้
ตัดจากเมย์มามอนเซฟมือโมเรียกว่ามือไวเป็นมือเป็นระวิงเลยครับอาร์ตอรรถพรสุวรรณยิงไกลครับแล้วบอลมันฉลับด้วยครับโอ้โหไซมอนต้องเซฟครับ
โอ้ โอ้
วิธีการรับพนักงานของบริษัทสปอร์ตโซไซตี้สำหรับท่านที่สนใจจะมาสมัครงานกับบริษัทนี้นะครับ
สัญญกรรมมาให้เรียบร้อยครับ
ใบยันฮีมาให้เรียบร้อย
ฮะ
ทำให้หมดครับ คุณวิชาเนี่ยเขาจะนั่งเลยนะครับนั่งอยู่ที่ตึกนะฮะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเรียกสัมภาษณ์งานเนี่ยนะครับถ้าใครสวยๆก็จะปล่อยขึ้นตึก
ถ้าใครพูดตรงๆว่าถ้าใครขี้เหร่ก็จะยามก็จะเอากระบองเลยหวดหลังนะครับ
ไม่มีเขาไม่ได้ขนาดนั้น เขาคัดแล้วนี่ขนาดพนักงานทำกราฟิกนะครับ
คิดดู คิดดู
ครับ
แต่เมื่อครู่นี้ที่จับน้องเมย์ไปใช่ไหม ข้างหลังเนี่ย
ก็คือ
เราเห็นอีกคนหนึ่งอยู่นะ
นั่นคือเจ๊ตูนที่เราแซวกันอยู่
เจ๊ตูน
เจ๊ตูนก็ที่เอาลูกมาวิ่งเล่น
ครับผม
เจ๊ตูนปีก่อนเรตติ้งดี
อ้าวสวัสดีครับพี่
ปี
ได้พี่ได้
ก่อนเนี่ยเจ๊ตูนเนี่ยเรตติ้งดีมากครับ
ทำไมฮะ
จนปีนี้เนี่ยเอาลูกมาวิ่งเล่นครับเลยเรตติ้งตกไปครับ จังหวะนี้ ทาโร่ครับ ยืนหลังครับมาคุมเกมครับต้องไปดูครับจังหวะปะทะกันของพอตตี้ครับกับ โอ้มีเจ็บเล็กน้อยครับต้องขอโทษขอโพยกันครับนี่ฮะ
ครับ
พอตตี้กับ ทางด้านของคุณอภิษครับจังหวะนี้ดูนะ
ไหนฮะ
มีปะทะกันเล็กน้อยทีมงานก็ซิล่าได้ตะโกนขอโทษครับนี่เป็นภาพที่น่ารักมาก นี่ครับเจ๊ตูนนี่
นี่ไงเจ๊ตูนนี่ไงเจ๊ตูน
เจ๊ตูนนี่ครับเจ๊ตูนนะครับเดี๋ยวว่างๆถ่ายรูปเจ๊ตูนด้วยนะครับ
ฤดูกาลที่แล้วนี่แกฮอตมากนะ
โอ้โหฮอตมากครับนี่ครับ
แกยังไม่เปิดตัวไง
คุณแม่ยังสาว
ครับผม
ครับปีนี้พอลูกมาวิ่งเล่นละ
<laughs> เรียบร้อย
จบข่าว ปีก่อนเนี่ยตอนยังไม่มีน้องเมย์เนี่ยใครๆก็เจ๊ตูนตูน
ไม่เรียกเจ๊เลยนะฤดูกาลที่แล้วไม่เรียกเจ๊นะ
เรียกไม่เรียกเจ๊ด้วยนะตูนตูนอยู่ไหนตูน พอปีนี้มีเมย์ขึ้นมาแล้วครับเหมื
เรียบร้อย
อนขงเบ้งกับจิวยี่ครับ
ครับ
โลกจิวยี่ถึงกับลำพันครับ โลกฟ้าส่งข้ามาเกิดทำไมต้องส่งขงเบ้งมาด้วยเล่า ลักษณะอย่างนั้นครับ จังหวะนี้เตะไม่ยิงออกซ้ายไปแล้วได้ยิงก็พี่ตาออกเตะจ่ายให้ตายิงแล้วยิงไม่ดีครับ โอ้ยิงวางเท้ายิงไม่เต็มเท้าครับ ก็ ทีมเต้น cover dance นะครับ
เป็นไงฮะ
เขาเป็นการแข่งขันกัน นะฮะเขาจะมีการประกวดแข่งขันพอจบแมตช์ปั๊บเขาจะ
เอาเป็นการประกวดใช่ไหม
ประกวดกันเป็นการประกวด
ครับผม
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเนี่ย ก็ จะได้รางวัลนะครับ รางวัลชนะเลิศเอ้นี่ จดอะไรมาครับ
ชนะเลิศอันดับหนึ่งนี่ไง
ได้รางวัลอะไรนะครับ อ๋อหมายถึงว่าแหมเกียรติยศศักดิ์ศรีของทีม Sincerity ซึ่งเป็นทีม cover dance ที่จะลงไปโชว์ ในทีมแรกเนี่ย เป็นเจ้าของรางวัลชนะเลิศอันดับ1 แอมโปร cover dance รางวัลชนะเลิศอันดับ1 Isuzu Cover Dance Contest รางวัลชนะเลิศอันดับ1 Advice Cover Dance ติดตามผลงานของพวกเธอได้ที่ Facebook นะครับ Sincerity Cover Kara นี่เดี๋ยวดูน่าจะเต้นเพลงของวงคาร่าของเกาหลีนะ
ครับ
วงคาร่าสาวๆวงคาร่า คุณแจ็คชอบคนไหนบอกนะครับเพราะว่าทีมงานจดมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็
เอาละ
อีเมล มีที่เรียนที่ไหนด้วยนะครับ โอ
ขอบ้คุณพี่แจ็คไอเฟลด้วยนะครับนำซิงเกิลใหม่ล่าสุดของตัวเองฮะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุด อ๋อ วงไอเฟล 2012 เดี๋ยวทีม cover dance ของ Sincerity จะเต้นโชว์ตอนจบคู่แรกนี้นะครับเดี๋ยวได้ดูกันหลังที่ดูฟุตบอลสนุกๆแล้วครับ เกมในสนามนี่ก็คือยังเดินมาค่อนข้างจะเห็นอย่างนี้ก็ตึงเครียดนะครับเพราะเขี้ยวเจอเขี้ยวนะครับบอลจะค่อยๆออกแบบสั้นๆแบบนี้แล้วแหมจบด้วยการยิงครับสวยครับ อีคิวครับซัดจังหวะนี้เดี่ยวเสกสรรสุทธิจันทร์ต้องเซฟครับ
ครับ
โอ้พี่แจ็คไอเฟลเอาแผ่นมาแจกด้วยนะครับเชิญฟังให้เพาะ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเราก็จะไลฟ์ไปขายเลยนะครับ
ไลฟ์ไปขายเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้โหทำไมคุณโหดเหี้ยมอย่างนั้นเลยครับ
ทำลายพี่แจ็คเกินไปหรือเปล่าเอาละครับตอนนี้พี่โจ๊กเกอร์นภัทรมัทวีวงศ์ครับ ต้องกลับลงสนามไปช่วยคุมเกมอีกครั้งหนึ่งฮะ สถานการณ์มันค่อนข้างจะคับขันตึงเครียดครับทั้งสองฝ่ายยังตึงกำลังแน่น จังหวะนี้ครับ โยนเข้ามาก็ไม่มีอะไรครับ EQ ฮะนี่ฮะ เขาเล่นโฆษณาหลายตัวนะ EQ
ครับ
ก็จะได้รับบทเป็นเรียกว่าเรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมแหละครับ
ทั้งหมดนั้นเป็นโฆษณาฟรีนะครับ
เล่นได้ตังค์เลยครับฟรีจะไปเล่นทำแมวเลยนะครับ
เอาละฮะ
นี่เบอร์5ของก็อดซิลล่านี่ เป็นทางด้านของ
เป๋าเป๋า
เป๋าวลิตหงสนันนะครับเป๋า
เป๋านะไม่เป้าแล้วนะ
เป๋าครับเป๋า โอ้วันนี้รู้สึกว่าเกมแบบนี้ตังไม่น่าจะได้ลงนะครับประตูสำรองเจ้าของส่วนสูง150เซนติเมตรของทางก็อดซิลล่า ก็วันนั้นคุยกับแฮกแล้วก็ คิดถึงเป๋าคิดถึงตังมากเลยครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวฝนน่าจะมาแล้วที่สนาม Super Kick พออากาศลมมันเริ่มเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ตาโจบอยเกาก็ตะโกนแหกปากขอเสียงเชียร์จากแฟนๆก็อดซิลล่าครับ
ครับ
นั่นคือประโยชน์เดียวที่เขาพึงกระทำได้ให้กับทีมนะครับ ที่เหลือเขาก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วครับ มาตูมยกมาจังหวะนี้ติดครับปิตากระเต้มาช่วยกันแล้วไปเป๋าลากไปทางซ้ายแล้วเป๋าสาบโอ้โหเข้าเลยครับเป๋า ยิงเข้าไปเลยครับเป๋าวลิตหงสนันครับ โอ้โหสุดยอด
สุดยอดครับเป๋าลูกนี้
เนี่ย
คือเลี้ยงเนี่ยดึงจังหวะหลอก2ทีครับ
โอ
แล้วซัดด้วยซ้าย
้ หนีพี่โจ๊กเกอร์ไปครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากที่มะตูมพยายามไปฝืนเล่นยากมะตูมเนี่ยเล่นคือไม่ยอมออกบอลเร็วจะไปงัดบอลให้ข้ามตัวเตะกับพี่ตะ คือบอลจังหวะง่ายๆไม่ไปเนี่ยนะครับเป็นอีกครั้งที่มะตูมอาจจะฝืนเล่นเกินไปแล้วเนี่ยโดนลงโทษเลยต้องพยายามแก้ตัวครับมะตูมยิงไกลไม่ได้ครับ
ครับ
นี่แหละครับ จุดเริ่มมาจากการที่พยายามจะไปเล่นยากจนเกินไปของมะตูมแล้วโดนทางก็อดซิลล่าเขาฉกไปได้สุดท้ายเป๋าที่พาบอลกระชากไปยิงแล้วบอลสนามเล็กแบบนี้ถ้าคุณพลาดแค่ตรงกลางสนามเนี่ยก็โดนส่องแล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ในวิถีที่ยิงได้ทางนั้นครับ
ครับ
โอ้นี่วิเคราะห์เป็นเรื่องเป็นราวเลย
จริงจังก็ได้นะ
จริงจังก็ได้ นี่ไงงานถึงมันต้องมีไงจะเอาแบบเล่นๆก็ได้จริงจังก็ได้มันต้องคนอย่างนี้มันนะ
โอ้โหแล้วก็เตะ SDF ครับ โพสต์ลูกตัวเองลงในอินสตาแกรม
ครับผม
ถ่ายรูปกับหมาน้อยคิกขุน่ารักมากเลย
ไม่น่าเชื่อ
ไม่อยากเชื่อ ก็จะเป็นคนน่ารักละเอียดอ่อนได้ขนาดนี้
เขาเป็นคนน่ารัก
นะ เป็นไงน่ารักไหม
โอ้รับไม่ได้
เอาแต่เมื่อกี้บอก
โอ้
แต่เมื่อกี้บอกน่ารัก
เตะกรุณาอย่าทำอย่างนี้อีกนะครับ
ตั้งแต่ดึงกางเกงเอวสูงนะครับเตะ
ครับจังหวะนี้ครับเป๋า
เอ๊ะทำไมเล็กนี้ฤดูกาลนี้เตะโดนบ่อย
คนชื่อเตะมักจะเป็นเหยื่อของเรา เอาแล้วก็เพชรจังหวะนี้ ต้องไปลงไปช่วยเกมรับนี่พี่ตามมายืนประคองดูนะ ดูตำแหน่งการยืนก็อดซิลล่าเขา เอาครับจังหวะนี้เลยลึกไปปาปวรามงไม่ถึง จะแหวกไปนี่ครับเจอเพชรแล้วก็ดึงสวยมากครับจังหวะนี้ครับเพชรโอ้โหสวยงามครับเพชร สวยครับจังหวะเอาตัวรอดกันมาจากพื้นที่แคบๆครับ โค้ชมาคะเริ่มจะ กระสับกระส่ายแล้วครับเพราะว่าเกมมันท้ายเกมแล้วครับจัด3แต้มหรือเปล่าถ้า3แต้มเกมนี้ฤดูกาลนี้อาจจะจบลงด้วยแชมป์อีกครั้งหนึ่งของพวกเขาเลยนะครับ
ครับ เพราะดูแล้วถ้า3แต้มกับโลมาได้เนี่ยจะหาทีมที่จะตาม ก็อดซิลล่าก็อาจจะลำบากนะ
เพราะสัปดาห์ก่อนก็ปราบทีมมาแรงอย่าง Hand of God ไปได้
ครับ
คือถ้าเรียกว่าสามารถจัดการ Hand of God และโลมาได้นี่ผมว่ายาวครับ วันนี้เป็นเกมสำคัญแต่เป็นเกมสำคัญซึ่งทางก็อดซิลล่าพยายามเล่นให้ผ่อนคลาย เล่นคือพยายามรู้ว่ามันเป็นเกมที่สำคัญแต่พยายามเล่นแบบ จังหวะนี้มาอีกแล้วครับยังไงไม่ฟาวแล้วเป๋ายิงโอ้โห
สวัสดีน้ำด้วยนะครับ
น้ำรพีพัฒน์มาแล้วนะครับของอารามบอย พี่เคิร์กเองก็วันนี้ยังไม่ได้ลงสนามนะครับคือพี่เคิร์กนี่ให้น้องๆเล่นวันนี้ ดูแล้วคือเน้นนะครับโลมาเขาเน้นกับเกมนี้เยอะมาก เอาละครับกำลังจะเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ อย่าลืมนะฮะจบฟุตบอลคู่นี้เดี๋ยวชมต่อกับ
cover dance
Cover Dance Contest นะครับ ทีม Sincerity จะเต้นเป็นทีมแรกนะครับ
ขอดูประวัติหน่อยได้ไหม
เอาไปดู
โอ้โห เด็กๆทั้งนั้นเลย
เหรอ
จะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะหรอกเดี๋ยวติดคุก เอ้ยคุยอะไรกัน คุยอะไรกันฮะ อีกนิดเดียวครับตาโจบอยเกาตะโกนแหกปากบอกอีกนิดเดียวใจเย็นครับ
ก็อย่างที่คุณโทนบอกครับนี่คือประโยชน์เพียงอย่างเดียวครับที่ตัวเขาสามารถทำได้ให้กับทีมทีมนี้ครับ
ครับ ให้เขาเล่นเขาก็ไม่ไหวแล้วนะครับทุกวันนี้เขาเดินประคองร่างตัวเองได้ก็บุญแล้วครับ เล่นเวลาแล้วไหมครับจะหมดเวลาแล้วครับตอนนี้ดูว่าผู้ตัดสินจะทดเท่าไหร่ครับ เวลาจริงหมดแล้วครับตอนนี้50 นาทีครบแล้วครับ ดูว่าผู้ตัดสินจะต่อเวลานานแค่ไหนเท่านั้นเองครับ เพชรครับดึงผ่านตรงกลางไป แล้วเบิ้ลขึ้นหน้ามาไม่แม่นครับติดอาร์ต แชมป์ลงมาช่วยเกมรับจะให้พิตะพลาด ต้องไล่บี้ครับพิตะได้ฟาวครับทางโลมาครับพี่โจ๊กเกอร์ได้ฟาว น่าอาจจะเป็นจังหวะลุ้นครั้งสุดท้ายของโลมาเลยครับ ต้องเน้นสุดๆครับต้องเน้นสุดๆ พี่ตาเนี่ยลงไปยืนเป็น ลิเบโร่ตัวสุดท้ายแล้วก็ไม่อยากให้พลาดครับ
50 นาทีหมดไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับแล้วเป็นฟรีคิกของโลมา FC เป็นทาโร่หรือเปล่าครับที่ยืนอยู่ที่บอล
โอ้แล้วมีย่องไปอยู่นั่นครับพี่โจ๊กเกอร์ครับแอบย่องไปอยู่แถวนั้นคนหนึ่งไปอยู่ใกล้ๆพี่ตาเลยครับ
ถนัดนั่นแหละครับเรื่องย่อง
เรื่อง ย่องตอดเนี่ยต้องให้เขาพี่โจ๊กเกอร์เนี่ย ไอคิวไปยืนโอ้ยิงไม่ผ่านบล็อกครับ ยังมีโอกาสได้ลุ้นครับยังต่อเวลาต่อครับ
โอ้จาน
โอ้อาจารย์เขา เถนตรงครับเขาต้องเป๊ะครับต้องทดเวลา
เป๊ะเป๊ะ
จังหวะนี้โอ้แล้วบอลมันมีผลด้วยครับจังหวะนี้ขึ้นไปโหมกครับขึ้นไปโหม่งครับทาโร่โมงสะบัดไม่ดีครับ โอ้ดีว่ายังออกเสียงไม่เพี้ยนมาก เพี้ยนไปกว่านี้ล่ะเดือดร้อนอีก เอาครับกระชากขึ้นไปทางซ้าย ยังไงครับ
โค้ชมาคะต้องตะโกนสั่งเองแล้วครับบอกให้ขยับช่วยกันหน่อยฮะ
นี่ครับกองเชียร์น่าจะเป็นฝั่งของกอซิล่าครับ
อุ๊ย
อุ้ยนี่ก็คือพิตตี้เดินผ่านแจ็คเล็กอีกแล้วนะครับ
ครับผม
น้องเขาย่องมาหาข้าวกินไอ้นี่ก็ยังตาไวไม่พองเขาครับ
<laughs>
โอ้ไอ้โหดกระโดดต่อยเต่า
อืม อืม โอ้ย
แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ กอซิล่าตา FC ครับ เฉือนเอาชนะ LOMA FC ไป3-2ได้ประตูชัยจาก ทางด้านของเป๋าวลิตหงสนันครับมันครับเกมนี้
ครับ